สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เข้ามาที่ฟาร์มนะครับ จะเข้ามาซ่อมต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ลงไว้นะครับ พอดีมันมีตายไปสองต้น แล้วก็น้องไปบอกว่าตัดพลาดไปโดนอีกต้นหนึ่งแล้วโดนแบบจำลูกเลย ก็เลยต้องลงใหม่รวมเป็นสามต้นนะครับ แต่ก่อนจะไปลงต้นมะพร้าวก็ต้องแวะมาดูปลาก่อนว่าเป็นไงบ้างนะครับ ผมก็ผักตบมาลอยไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า เผื่อช่วยในเรื่องกันแสงแดด แต่ไม่รู้จะใส่น้อยไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะตรงนี้อยู่ในที่โล่งเลยนะครับ แล้วก็มาสังเกตปลานะครับ ยังไม่มีการตายเพิ่มนะครับ หลังจากลงไปได้ สามวันนั้นมีตายไปสองตัวเกิดจาก น่าจะกัดกันนะครับ จากที่น้องเขาบอกเพราะว่าลำตัวนี้ถลอกหมดเลย ทีนี้เรามาสังเกตปลาดูดีๆนะครับ มีหัวโหนกขึ้นมาสามสี่ห้าตัวเลยนี่ตัวนี้หนึ่งตัวที่หัวโหนกขึ้นมา ในกล้องมองเห็นไหมเอ่ย แล้วก็จะมีแบบโหนกใหญ่เลยคือตัวนู้นหนูตัวนู้น โหนกขึ้นมาสูงใหญ่เลยนะครับ เป็นลูกกลมๆอยู่ ตัวนู้น ผมเห็นมีปลามุกข้ามหัวหัวโหนกด้วย เห็นอยู่สองตัวนะ มานั่งสังเกตนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง หัวโหนกขึ้น นี่ตัวนี้สวยจังเลย อันนี้เป็นสองสีนะครับ เป็นท้ายเหลือง หน้าแดงท้ายเหลือง ดูแล้วโอเคดีนะครับ ดูสุขภาพแข็งแรงดีมาก แสดงว่าอยู่ในน้ำตรงนี้ได้สบายมากเลยล่ะ ทีนี้ผมก็สบายใจหน่อยละ นี่ก็สองสีแดงท้ายเหลืองนะครับ นี่ตัวนี้ เฮ้ย แมลงปอ ตอนแรกก็กลัวจะ ไม่ค่อย work สรุปก็ work ดีเลยแหละครับ ผมว่าโอเคนะ ทีนี้ผมจะต้องคอยดูปัญหาในช่วงน้ำลดนะครับ เพราะว่าผมต่อท่อ ให้มันเชื่อมกันกับคลองด้านหน้าฟาร์มนะครับ ทีนี้ถ้าด้านหน้าน้ำแห้ง ในนี้ก็จะแห้งด้วยนะครับ น้ำก็จะลดตาม ทีนี้ในช่วงน้ำลดผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เพราะยังไม่เจอตอนนี้นะ ตอนนี้น้ำยังไม่ลดนะครับ น้ำเต็มตลิ่งพอดี ผมก็เซตระบบน้ำให้มันเต็มตลิ่งผมพอดีนะครับ เต็มขอบพอดี แต่ช่วงน้ำลดทีเนี้ยมันจะลงไปพอสมควรก็ตามระดับน้ำของคลองธรรมชาติ ก็จะมาดูว่าปลายังจะอยู่ได้ไหมนะครับ แต่ถ้านับจากตอนนี้ผมโอเคมากเลย แล้วก็โครงการกระชังที่สองที่สามน่าจะมา น่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ก็จะน่าจะต่อจากตรงนี้มานี่เลย แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นกระชังใหญ่แล้วนะครับ ตอนแรกที่ลังเลใช้กระชังเล็กก็คือทดลองดูด้วย ทีนี้ก็โอเคละ จะเปลี่ยนเป็นกระชังสามเมตรคูณสี่เมตรเลย เหลืองท้ายเออแดงท้ายเหลืองมุกข้ามหัวด้วยตัวนั้น นู่นในกล้องมันไม่รู้จะเห็นสีไหมนะครับ ตอนนี้ผมดูไม่ออกเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะ ไปซ่อมต้นมะพร้าวน้ำหอมที่ผมปลูกเรียงไว้อย่างนี้แหละ แต่ทีเนี้ยมันไปตายด้านท้ายฝั่งนู้นนะครับ ดินค่อนข้างแห้งตรงนู้นหญ้าก็ไม่ค่อยขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวเราเข้าไปซ่อมต้นมะพร้าวกันเลยดีกว่า โอ้ยเปิดไม่ถึงเนี่ยตัวเล็กอะไรเงี้ยเราได้ให้ถึงไหมเนี่ย <laughs>
ดูเหมือนขี้ขาวเลยนะเฮีย
ดินมันแห้งมากเลยเนาะ ขนาดอยู่ติดน้ำมันเนี่ย โหแข็งปักเลย แต่แปลกนะมันตายเฉพาะตรงนี้หมดเลยนะสามต้น
ตัดครับ
อ๋อ
ตัดไปต้นหนึ่ง
<laughs> ดินเป็นก้อนเลยเนาะ อันนี้ผมเอาหม่อนมาลงเพิ่มนะครับ เขาว่าเป็นหม่อนจีนนะคือผมมาปลูกหม่อนหม่อนไทยอยู่แล้วหม่อนเบอร์รี่อยู่แล้ว อันนี้เขาเป็นหม่อนจีนลูกจะใหญ่กว่าลูกเท่านิ้วโป้มือตามคำโฆษณานะครับไม่รู้จริงหรือเปล่า ลองลงดูสักต้นหนึ่ง ข้าวเริ่มขึ้นหมดแล้ว เขียวไปทั่วเลยบริเวณนี้เป็นทุ่งนาทั้งหมดนะครับเนี่ย โอ้เป็นก้อนเลย ต้องค้ำต้นไหมเนี่ย มันขึ้นเอียงๆวะ ค่อยดามทีหลังใช่ไหม อ่ามันขึ้นเอียงๆไงไม่รู้ เฮ้ยมันออกลูกแล้วเหรอ <laughs> มันติดลูกแล้ว ลูกมันเป็นฝอยๆขาวๆ อันนี้ปลูกไว้นานแล้วนะครับเนี่ยปลูกไว้ประมาณสามเดือนได้แล้ว โดนไฟคอก เขาเผาแถวๆเนี้ยคนด้านนอกกับที่ด้านนอกเขาเผาหญ้านะครับเผาข้าวเขาฟางข้าว แล้วมันลามเข้ามาใส่หม่อนผม ดีไม่ตาย โอ้นี่ได้ลูกแล้ว นี่ผมตั้งใจปลูกไว้เป็นอาหารสัตว์นะ ว่าจะเลี้ยงเต่าซูนะครับ เห็นว่าเต่าชอบกินใบหม่อน แล้วก็กิ้งก่าด้วย เนี่ยต้นนี้ไปทั้งต้นเลยเห็นไหมข้างล่างจะไม่เหลือใบเลยนะครับ ไหม้หมดเกลี้ยงเลย ดีมันเกิดคืนนะเนี่ย เขาเผานะครับเผาตรงเนี้ยแล้วมันก็ลามเข้ามาในที่ผมตรงนี้ ตรงนี้โดนไฟหมดเลย ต้นนี้สูงใหญ่แล้ว แต่ไม่ยักก็มีลูกอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูน้องไปสักหน่อยนะครับเมื่อกี้น้องไปไปลากปลาที่บ่อหมู่บ้านมานะครับ เห็นว่าได้ลูกปลามา ปลาอะไรบ้างเนี่ย พี่ไปได้ปลาอะไรบ้าง ลูกปลานิลหมดเลยเหรอ กับกุ้งฝอย <laughs> เยอะไหม
ก็เยอะอยู่อ้วนเอาพวก
โอ้ลูกมากเลยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็บางตัวก็
ฝอยเลย
ไม่โต
อันนี้คืออะไรคัดกุ้งกับปลาออก
ค่ะ
โห เต็มกระชอนเลย ไซส์พอดีเลี้ยงเลยนะเนี่ย
กำลัง
เออกำลังเลี้ยงเลย
เมื่อวานนี้ตายเยอะ
อ๋อ
เพราะว่ามันน็อกน้ำ
มันน็อกน้ำ
เมื่อวานน็อกน้ำ
ใช่
นี่บ่อเมื่อวานใช่ไหม
บอกนี้ค่ะบอกนี้
ไม่ครับบ่อนี้แหละครับ
อ๋อบ่อนั้นเหมือนกัน
ครับพอออกได้ เกือบเนี่ยเกือบครึ่งกระชอน
กี่ตัวเนี่ยน่าจะเป็นพันได้แล้วมั้งนี่เนาะ
น่าจะได้ครับ
บ่อบ่อหนึ่งนี่เป็นพันได้แล้วไหม โหไปไปเอามาทุกวันเลย
บอกทุกวัน
<laughs> ไปลากมานะไปบอกว่าจะเอามาเลี้ยง
เอามาลองก่อน
เอามาทดลองดูเดี๋ยวซื้อกระชังไปให้แบบปล่อยเลี้ยงแบบธรรมชาติด้วยด้านนอก
น่าจะโอเคครับ
เออน่าจะโอเคกว่าตรงนี้เนาะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย
ถ้าถ้าปิดปากท่อนี่ปล่อยบ่อเลยนะ
ๆเออ
นานทีค่อยตกเอา
ปิดปากท่อน้ำมันไม่เวียนนะสิ ถ้าเราปิดปากท่อนะ
ไม่ไอปิดปิดตะข่ายครับ
อ๋อเอาตะข่ายปิดใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้ในบ่อมันมีปลาช่อนเยอะอะไรเงี้ยอืมปล่อยไม่ได้ปล่อยไปก็หาย
ใช่ ลองไป
ก็มีน็อกบ้างนะเนี่ย
มี
มีครับมันมาทับกัน
หอยนี่อะไร
ไม่ผมครับ
งมงมหาเหรอ
งงครับจะไม่มีเวลาลากกระปางเดี๋ยว
อ๋อ
เอาไปไป
กุ้งฝอยก็มา
เอาเร็ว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 
อะไรไม่ค่อย
หอยก็งมโอ้โหปลา
เอาเร็วเร็วอ้วนเร็ว
ฮะ
เอาเร็วเร็ว
ฮะ
โอ้รวมกันสองบ่อนี่ถึงสองพันไหมเนี่ย
น่าจะเกินน่าจะเตลิด
น่าจะเกิน <laughs> ไปไปลากทุกวัน เต็มบ่อหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อกระชังไปเลี้ยงข้างนอกด้วย อ๋อบ่อนี้กุ้งฝอยอย่างเดียว
ใช่ครับ
ค่ะแย่
ทำไมมันเหมือนกุ้งก้ามกรามเลยเนาะ
ตัวมันใหญ่
เออมันลก เขาเรียกอะไรนะ คีบมันอ่ะเขาเรียกอะไรกล้ามใช่ไหม
จ้า
ใช่
โอ้เราเราเจ็บเวลาเวลามันต่อที
กล้ามมันอย่างใหญ่เลย เอามาเต็มบ่อเลย เดี๋ยวซื้อกระชังมาเลี้ยงดีกว่า
ไม่น่าใส่ต้องเอาถังมาอ้วน
นะ
ถังถังใหญ่เลย ใส่ไม่น่านอกน้ำ
เบิกเบิกนกเนี่ย
หึเอาอะไร
เบิกนกเนี่ย ถัง
เอาถังแบบไหน
<laughs> ยืมรถยืมถังมาเลยนะ
ก็เอารถ เอ ที วี ไปดี
ใส่ถังมา
เออใส่ถังมาเลยเอารถ เอ ที วี ไป แล้วมันไม่มีพ่อแม่เหรอไม่เจอเลยเหรอ
มัน
มันไหลมา
มันเขาไปกินหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เขาเอาไปกินก็เหลือแต่ลูกมันนี่แหละค่ะ
เนี่ย ตัวใหญ่กว่านี้หน่อยนึง เขาเอาไส้เดือนมาตก ได้ทีเป็นโลครับ
เหรอ ตัวใหญ่เขาตกไปเป็นโล
ใช่ครับต่อวันนะ
ต่อวันเหรอ
เนี่ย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 ไซส์
ต่อวันครับ
เลยเหลือแต่ลูกฝอยอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับอันนี้ลากเอาตกเอาก็กินครับแต่นี่ไม่ค่อยกินเท่าไหร่แล้วตก
อืม
มันเข็ด
คิด
เออเออเดี๋ยวซื้อกระชังมาให้ เพียบเลย
มันน่าจะโตอยู่นะ
โตเลี้ยงได้เลี้ยงได้ ก็เหมือนเราไปซื้อพันธุ์ปลาตามประมงอ่ะแหละลูกอย่างเงี้ย อันนี้ลูกธรรมชาติไง
น่าจะไม่มีใครนี่ไม่มีใคร
เนื้อบ่อนี้น้ำใสสะอาดกว่าบ่อนู้นอีกนะ
บอกแบบเดือด
อืม น้องเอามาเต็มทุกบ่อเลย ผมก็ทดลองมานั่งเล่นหน้าคลองดูนะครับ ดึงแต่เอาไม่ได้ผมเลยเดาว่าเป็นปลาเล็กนะมันดึงฟึดฟึดเบาๆอ่ะมันดึงแล้วปล่อยดึงแล้วปล่อยไม่ลากน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับ น่าเสียดายเดี๋ยววันหลังหาเวลาเต็มๆมานั่งตกเล่นดีกว่า พอดีมาตกก่อนฟ้ามืดครับทดลองดูเฉยๆมันดึงทุกไม้เลย แต่มันดึงปล่อยดึงปล่อยไม่ลากนะครับดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดดึงปล่อย ผมเดาว่าน่าจะเป็นขยงหรือเปล่าไม่รู้นะ มันดึงปล่อยดึงปล่อยหรือไม่ก็ไอเนี้ยอ่า กระทิง ที่นี่กระทิงลายเยอะอาจจะเป็นปลากระทิงดึงปล่อยดึงปล่อย ใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ ตอนนี้ผมให้น้องรื้อตรงนี้เป็นเป็นเวิ้งไว้ เดี๋ยวจะลองอ่อยลำดูนะครับ เผื่อเผื่อนะเผื่อจะมีปลาใหญ่เข้าบ้าง ก็คลิปนี้ ไม่ค่อยได้อะไรเลย <laughs> มาลงต้นไม้ ลงต้นไม้เสร็จแล้วน้องเขาขอไปลากปลาก็น้องไปลากปลาผมก็เลยมานั่งตกปลาเล่นดู ไว้เดี๋ยวทำคลิปตกปลาเต็มๆนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ